Toyota Camry 2.5G ไมล์120,000ภายในมีออปชั่นอะไรสวยๆนะคะ รับชมให้จบคลิปค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับพี่ๆทุกท่านนะที่ตามหารถมือสองคุณภาพดีนะคะสำหรับรถพรีเมียมแบบนี้นะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ กับ Toyota Camry 2.5G ปี 2016 นะคะ รุ่นนี้ได้มาเป็น 2.5G นะพี่ๆราคาตั้งขาย 559,000 บาทนะคะ ไมล์การใช้งานนะพี่ๆอยู่ที่ 129,000 โลนะคะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าไมล์การใช้งานถือว่าน้อยมากๆนะคะ ต่อปีประมาณ 10,000 โลเท่านั้นเองนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจและตามหารถหรูสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยสำหรับคันนี้นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะสำหรับรุ่น 2.5G นะคะ เดี๋ยวพาชมบอดี้โดยรอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆได้มาเป็นสีบรอนซ์นะคะ สีเดิมๆให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะเหลี่ยมคมสันนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะพี่ๆสวยงามนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเป็นตัว U สวยๆให้แบบนี้เลยนะ เส้นสายตัวรถนะคะสำหรับ Camry บอกเลยว่าเด่นชัดมากๆ สวยงามมากๆนะคะ ทะเบียน 5กไก่ททหารนะ 4340 ท่านใดที่สนใจโทรหานุ่นได้นะ 0659329942 นะคะ ส่วนด้านล่างนะพี่ๆมีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้านะคะ กระจังด้านหน้า นี่เลยตาโตโยต้าให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โคมไฟนะคะไม่มีแตกรายงานนะพี่ๆไม่มีเหลืองเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ได้มาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ให้ใสๆแบบนี้นะ พร้อมไฟ daytime ให้ตรงนี้เลยนะพี่ๆสวยๆนะคะ โคมไฟสวยงามที่ท่านใดที่ตามหารถมือสองสภาพดีบอกเลยว่าเจอแล้วนะสำหรับคันนี้ได้มาเป็น 2.5G ด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ่นนะพาพี่ๆดูในส่วนของซุ้มล้อด้านนี้เลยนะคะ ยางได้มาเป็นขอบ 17 นะคะสำหรับรุ่นนี้นะพี่ๆ Bridgestone นะคะ ซุ้มล้อด้านในนะ นี่เลย ไม่มีน้ำมันรั่วไม่มีน้ำมันซึมนะคะ สวยๆเดิมๆให้นะพี่ๆรับประกันโครงสร้างเดิมนะคะสำหรับรุ่นนี้ ราคา 559,000 นะพี่ๆท่านใดสนใจรีบจองกันได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,500 บาทนะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลย Duo VTI นะมีให้พี่ๆมาให้ครบด้านนี้นะคะ กระจกมองข้างก็มาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย เส้นสายตัวรถบอกเลยว่าเหลี่ยมคมสันสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบนะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกมาให้เดิมๆนะคะ จากโรงงานเลย Toyota นะคะ มือเปิดด้านนอกนะพี่ๆเป็นชุบโครเมียมนะคะ เป็น Smart Entry ให้นะคะด้านนี้ สวยๆนะบอดี้รอบคันนะคะ มาในส่วนของซุ้มล้อด้านนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูทุกจุดนะคะพี่ๆนะรถเรานะคะคงสวยมากๆ สภาพดีสภาพเดิมนะ รีวิวให้ดูเหมือนพี่ๆมาเห็นรถด้วยตัวจริงเลยนะคะมีท่านใดสนใจมาทดลองขับได้ด้วยตัวเองได้เลยนะ ที่สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะ เพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะ โคมไฟสวยๆแบบนี้นะพี่ๆบอกเลยว่าติดทุกดวงนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้พี่ๆทั้งหมด 4 จุดนะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีให้ 4 จุด รุ่นนี้มีกล้องถอยให้นะคะสำหรับปี 2016 นี้นะ มีกล้องถอยมาให้พี่ๆด้วยนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะสำหรับ Camry รุ่นนี้นะพี่ๆบอกได้เลยว่าเก็บสัมภาระได้เยอะนะ กระเป๋าเดินทางได้ถึง 3-4 ใบกันเลยทีเดียวนะคะ กว้างมากๆสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะคะ แม่แรงล้ออะไหล่นะพี่ๆว่าอยู่ในสภาพที่สวยครบสมบูรณ์ไหมนะคะ มีมาให้ครบหรือเปล่านะคะ นี่เลยนะ แม่แรงมีให้มาให้ครบนะคะล้ออะไหล่มีมานะคะ ครบๆเลยแบบนี้นะคะ ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะพี่ๆสำหรับยางอะไหล่นี้นะคะ เดี๋ยวพาชมต่อในส่วนของภายในตัวรถนะคะ รถสภาพดีสภาพเดิมนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาแน่นอนนะคะสำหรับรถที่เพชรยนต์ของเรานะ รับประกันคุณภาพเลย รับประกันหลังการขายให้พี่ๆอีก 30 วันนะ ฟรีบริการฉุกเฉินให้พี่ๆอีก 1 ปีตลอด 24 ชั่วโมงกันด้วยนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะพี่ๆเดี๋ยวนุ่นพาชมนะคะ เป็นเบาะหนังเดิมๆมาให้เบาะหนังแท้นะคะ จากโรงงานเลยนะคุมโทนด้วยสีเบจให้แบบนี้นะแอร์แบ็กในรถนะคะ มีให้ทั้งหมด 7 ใบนะพี่ๆภายในด้านหลังนี้นะคะ มีแอร์ให้นะคะ บอกเลยว่าเย็นฉ่ำเย็นสบายแน่นอนนะ เข็มขัดนิรภัยนะคะ ใช้ได้ทุกจุดเลยนะคะ ทุกตำแหน่งเลยนะคะ บอกเลยว่าด้านนี้ก็จะมีเป็นม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ โครงสร้างดีโครงสร้างเดิมมากๆนะพี่ๆน็อตทุกตัวด้านนี้นะคะ ข้างบานประตูนะ บอกเลยว่าไม่มีถอดไม่มีขยับนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ภายในนะพี่ๆบอกเลยว่าตัดสลับกับสีไม้นะ ตกแต่งลายไม้สวยงามด้วยนะคะสำหรับ Camry รุ่นนี้ ส่วนใหญ่แล้วรถนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะสำหรับเด็กน้อยนะ จะมีล็อกเด็กให้ด้านนี้นะ ภายในด้านนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ เบาะด้านหน้าก็หุ้มหนังอย่างดีนะ หนังแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยตัดสลับลายไม้ให้สวยๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้มาเป็นเกียร์สไลด์ให้นะพี่ๆ จอนะคะ เดิมๆให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะ ฟังได้ทาง FM นะ CD MP3 เชื่อมต่อ USB วางสายรับสายได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีที่ชาร์จไวเลสให้ด้านนี้ด้วยนะคะพี่ๆนี่ ด้านนี้เป็นที่วางแก้วนะคะพี่ๆกดขึ้นมาเนาะนี่สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ2ใบ ด้านนี้ สามารถชาร์จไฟได้นะคะ และเชื่อมสาย USB ได้ทางด้านนี้นะคะ ถ้าไม่ใช้พี่ๆก็ปิดไว้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะเบาะนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ สำหรับเบาะหน้ามีปรับไฟฟ้าให้นะ ด้านนี้นะคะทั้งหมด 8 ระดับนะพี่ๆซ้ายนะคะ ขวาเดินหน้าถอยหลังนะ ปรับเบาะเอนขึ้นเอนลงนะคะสำหรับด้านนี้ก็จะเป็นหมอนอิงเนาะพี่ๆปรับได้เลยนะคะ ปุ่มนะคะเป็นปุ่มพุชสตาร์ทให้เรียบร้อยนะ รุ่นนี้นะคะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลของล้อนะคะ จุดอับสายตาด้านนี้นะ จะเตือนเมื่อ เรามองไม่เห็นในสิ่งที่เป็นจุดอับสายตาของเรานะคะ และด้านนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ จะร้องแจ้งเตือนเลยเมื่อเข้าใกล้วัตถุที่ใกล้รถเรานะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ให้แล้วครบๆนะคะ พร้อม cruise control นะพี่ๆด้านนี้นะคะ สามารถจำกัดความเร็วของรถได้ด้วยนะคะ แอร์แบ็กมีให้ที่พวงมาลัยคู่หน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าบอดี้เดิมๆสวยๆนะคะสำหรับ Camry นะ เป็นหนึ่งของรถในดวงใจนะ รถผู้บริหารนะสำหรับใครที่ตามหานะ นุ่นบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านใดสนใจโทรหานุ่นได้เลยนะ 0659329942 นะคะเซนุ่นนะยินดีรับใช้พี่ๆทุกท่านนะคะ กระจกด้านนี้นะพี่ๆปรับไฟฟ้านะคะ เป็นออโต้ทั้ง 4 บานเนาะ นี่เลย อันนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าให้อัตโนมัติได้ด้านนี้ นะทุกส่วนในรถนะคะบอกเลยว่าคงสภาพดีคงสภาพเดิมนะ สวยงามมากๆนะคะน็อตทุกตัวด้านนี้นะพี่ๆก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอดนะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ 559,000 บาท ไมล์การใช้งาน 129,000 โลนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวนุ่นพาพี่ๆชมต่อในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์นะด้านนี้เลย นะคะ ห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น Duo VVTi นะ เครื่อง 2005 นี่เลย สวยๆ เครื่องแห้งๆเดิมๆนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วไม่มีน้ำมันซึมนะ เดี๋ยวนุ่นซูมให้พี่ๆดูทุกจุดเลยนะ เหมือนพี่ๆนะมารับชมนะรถด้วยตัวเองเลยนะคะ แต่ถ้าอยากมาเห็นนะไม่อยากเจอเซลล์ก็มาหากันได้นะคะ เพชรยนต์ยินดีให้บริการนะ มาง่ายสะดวกสบายนะคะ ติดถนนใหญ่ใกล้โรงพยาบาลเสรีรักษ์แค่นี้เองนะ นี่เลยรูกลมๆนะพี่ๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ สวยๆเดิมๆให้นะ รถมือสองนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยถอดพี่ๆดูจุดตรงนี้ได้เลยนะคะ หัวน็อตด้านนี้ได้เลยนะ ไม่เคยไขไม่เคยถอด ไม่เคยแกะออกไปทำอะไรทั้งนั้นเลยนะ เดิมๆให้แบบนี้เลย พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ จองกันเข้ามาได้เลยนะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองสำหรับรุ่นนี้นะคะ แบตเตอรี่ 3K อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ใช้งานได้ปกตินะคะคานหน้าด้านนี้นะพี่ๆเช่นเดียวกันนะ ไม่มีชำรุดนะคะ ในส่วนของด้านซ้ายด้านนี้กันบ้าง นี่เลยสวยๆเดิมๆให้นะคะ นี่เลยเม็ดองเม็ดอาร์คนะพี่ๆอยู่ให้ครบๆแบบนี้เลยนะ สายไฟสมบูรณ์มากๆนะคะ น็อตทุกตัวด้านนี้นะพี่ๆเช่นเดียวกันนะ อย่างที่นุ่นแจ้งไปเลยนะ น็อตอยู่ในสภาพดีไม่เคยไขไม่เคยถอดนะคะ แปลว่ารถนี้แบบสภาพดีมากๆนะ รถมือสอง ตาโตโยต้าก็มีให้พี่ๆเห็นชัดๆกันตรงนี้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่ๆ บอกเลยว่าคันนี้นะสวยงามมากๆ ท่านใดสนใจตามหารถมือสองสภาพดีอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะ รีบตัดสินใจรีบโทรหากันก่อนได้เลยนะคะ มาทดลองขับกันได้เลยนะ ไม่ซื้อไม่ว่าขอแค่มาหากันก็พอนะคะพี่ๆฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นกำลังใจแล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ นุ่นขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะ ไว้คลิปหน้ามีรถสวยๆคันไหนเข้ามาใหม่นะ นุ่นจะเอามารีวิวให้พี่ๆรับชมนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ